ครับสวัสดีครับผม เพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆนะนะครับวันนี้ อยู่กับผมครับกบไรเดอร์จะพาพี่น้องไปตกปลาอีกแล้วนะครับวันนี้ว่างอีกหนึ่งวันนะครับ จะเป็นหมายไหนนะครับวันนี้ ตกปลาขาวเหมือนเดิมนะครับ ชโด จะเป็นหมายไหนเดี๋ยวลองไปติดตามกันดูนะครับผม หมายแล้วนะครับผม นี่สภาพทางเข้าหมายนะครับ เป็นป่ายูคานะครับนู่นรถก็จะจอดอยู่ข้างบนนะครับเดินหน่อยประมาณสักร้อยเมตร นะครับนี่มากับน้องใหม่มาช่วยนะครับ อ่าวันนี้ช่วย ยกของนะครับนี่สภาพหมายเป็นลำห้วยนะครับ หมายธรรมชาติ วันนี้ก็มากับเหมือนเดิมครับเจ้าเดิมครับมากับน้องเปียก อ่านี่ความมั่นใจนะครับวันนี้ เดี๋ยววางของนิดนึงนะครับให้ภาพหมายก็จะเป็นลำห้วยเหมือนเดิมนะครับ ลำห้วยยาวกบินบุรีนะครับที่นี่ ปราจีนบุรีนะครับเป็นลำห้วย แควสมงนะครับ หมายเรานะครับ นี้กำลัง เซต เหยื่ออยู่นะครับ แต่ทำท่าเหมือนจะลากนะครับปลาเล็กเดี๋ยวยังไงติดตามกันดูครับผม
ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน
นะครับน้าๆครับเหมือนเดิมนะครับ เซตเดี๋ยวอุปกรณ์นะครับ สลิง นะครับนี่ นี่นะครับ
โอเคครับ
ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศ
ตอนนี้เราลงเบ็ดเสร็จนะครับ เดี๋ยวสักครู่มาติดตามกันดูนะครับว่าจะมีตัวไหมวันนี้ครับ เราต้องเงียบนะครับผมโอเคครับนะเดี๋ยวมาติดตามกันครับ โอ้โหเป็นไงนะ
มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศ
สามอยู่ฟิตฟิตอยู่ครับพี่น้องอยู่อยู่ ปลามันย้อนเอาที่ตักมาเปียกไป
มันไม่เลวเหมือน
ช้าช้าช้ามันอยู่แล้วอยู่แล้ว
มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลา
มา เออใจเย็นปล่อยไปออกไปใส่เลยออกไปใส่ เอาให้อยู่นั่นตักยังไงนะไม่ไม่ตักข้างนู้น อยู่ครับพี่น้องอยู่นะครับค่อยๆค่อยๆค่อยๆถ้าถ้ามันขึ้นมาสุดแล้วโอเคแล้ว นะครับ ปล่อยไปปล่อยไปใหญ่ใหญ่ครับใหญ่ครับไปแล้วครับ ใหญ่ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่นี่แหละไม่นั่นแหละ อยู่แล้วทำมันไม่เข้าขอน
เอาละครับ
นี่นะครับกำลังครับ
ตัวแรกครับเช้าแรกนะครับ
เวลาเดิมนะครับเจ็ดโมงเกือบเกือบครึ่งเหมือนเดิมนี่ นะครับตัวแรกครับ นะครับพี่นูนกำลัง โอ้โห โอ้โหหลุดเฮ้ย พี่น้องหลุดครับ โอ้โห ขณะนี้มันเกิดอะไรขึ้น นะครับเราไม่รู้มันครับไหนพี่นูนดู นี่พี่น้องเนี่ย เบอร์สิบเจ็ดนะครับยังหลุดนะครับลิง อือหือเสียดายนะครับ นี่นะครับผมไม่เป็นไรครับผมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับเอาใหม่ครับ
สายเอ็นเป็นสายยาวถูกเวียงวิวพลิ้วไปในสายลม ฟ้างามดูน่าชมแดดกำลังใส
ลองครับ
นกบินยังร่าเริงผ่านแผ่นน้ำโพลงบนพื้นทรายน้ำเย็นสบายน่า
วืดครับ ไม่เข้า
ยาวถูกเวียงวิวพลิ้วไปในสายลม ฟ้างามดูน่าชม
ปลากินพี่น้องปลากิน แต่ลูกมะเดื่อครับลูกมะเดื่อ ครับ มะเดื่อครับ โอ้ยปลาตะเพียนใหญ่ครับ เพียนใหญ่บวบแล้ว เฮ้ยชิบหายแล้วมันเอาที่ตักมายกไหวป่ะ ยกเลย ว้าว โอ้โห
Okay. ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน
รถนี่นะรถนี่นะไปใกล้ไร
ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน
ครับ ลูกมะเดื่อ โอ้ลูกมะเดื่อครับ
รักใครแต่เขาเมินได้แต่รักก็ทำให้ชื่นใจ
โอ้ สวยสวยสวย
ถึงจะไม่ได้ใครก็ไม่มีเสีย
โอ้เกือบสองโลป่ะ
แค่มีจะให้มองได้มองเธอหัวใจก็หายเพลีย
สวยครับสวยสวย
ได้คุยแค่เนี้ยก็หลับก็ฝันดี
แต้มนะครับ
ปลาน้อยไม่ยอมลงฮุกเหยื่อเลยเหมือนมันจะรู้ แต่ฉันก็ดูแล้วรู้สึกดี ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน
อ่ะก็วันนี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆนะครับผม ก็วันนี้ก็มี อย่างที่ว่านะครับตกปลาก็มี ผิดหวังบ้างสมหวังบ้างนะครับอย่างน้อยวันนี้ก็ได้หนึ่งแต้มนะครับปลาตะเพียนกินลูกมะเดื่อครับ เดี๋ยวเรามาแก้มือใหม่นะครับว่า พวกผมก็จะกลับไปทำการบ้านนะครับไปคิดกันอีกว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับมันหลุดได้ยังไงนะครับผม ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยว ยังไงก็มาแก้มือกันใหม่นะครับผมนะครับได้เวลาเก็บกลับบ้าน เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามนะครับกดติดตามกดรับตะไคร้กดไลค์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม